บุคลากรแนวหน้านะฮะของชาวนครราชสีมานะครับ เชิญได้เลยนะครับท่านที่มานะฮะ เข็มแรกนะครับ SV นะครับประเภทหนึ่งอีกครั้งนะครับนั่งได้นะครับตรงนี้นะครับ วันนี้คาดว่าไม่เยอะนะครับ
ที่ต้องดูผลต้องไปถ่ายผลใหม่ เพราะอันนี้เราถ่าย
ได้อยู่ครับโอเค ไม่เป็นไรครับ
เก็บไฟเซอร์ไว้ให้ใครครับทำไมไม่ให้พยาบาลที่ยังไม่ได้สักโดส ผมคิดว่าพยาบาลที่ยังไม่ได้สักโดสเนี่ยผมตอบอย่างนี้ก่อนละกันนะครับ ตอบอย่างนี้แล้วกันนะครับผมตอบตามหนังสือของกระทรวงสาธารณสุขเลยครับเพราะว่า ตอนนี้เนี่ยในหนังสือชี้แจงของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ที่ส่งมาให้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเนี่ย แยก การฉีดวัคซีนสำหรับบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยออกเป็น2กลุ่ม กลุ่มที่1ก็คือว่าไม่ว่าคุณจะได้สูตรไหนมานะครับไม่ว่าคุณจะได้สูตรไหนมาเนี่ย มาพิจารณา อันนี้คือได้มาประมาณ 14,000 กว่าโดสทั่วจังหวัดนะครับ ก็คือถือว่าเป็นประมาณสักเกือบ 30 เท่าของอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือกลุ่มที่ยังไม่เคยฉีดอะไรเลยสักเข็ม อันนี้ได้มา 480 โดส หรือ 480 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย วัคซีนที่ได้เนี่ยมันแตกต่างกันนะครับจำนวนที่ได้โควต้ามันแตกต่างกัน ตอนนี้ทุกคนคิดว่าตัวเองสมควรได้หมดครับ ผมใช้คำนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ทุกคนคิดว่าตัวเองสมควรได้หมดนะครับ แต่ว่า ผมว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าวัคซีน ทุกคน ไม่มีเพียงพอสำหรับตอนนี้ การที่มีวัคซีนไม่เพียงพอสำหรับตอนนี้เนี่ย คือเราเป็นผู้เล่นครับ เราคงต้องทำตามกติกาที่เขากำหนดมานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราฉีดคนที่ได้เข็มหนึ่งไปเยอะๆครับ แล้ว ไม่มีใครเข้าเกณฑ์สักคน แล้วถ้าวันที่ท่านไม่ได้เข็มสอง ท่านจะ ทำยังไงดีครับ ผมก็เลยคิดว่ามันต้องคุยกันตรงนี้ให้ดีๆนะครับ ที่อำเภอบัวใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับ วันที่ 10 11 คืออังคารพุธที่จะถึงนี้นะครับ เปิดให้บริการฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่ 1 Walk in วันละ 150 รายนะครับ สำหรับคนที่เกิดก่อน 2,500 และมีทะเบียนบ้าน อยู่ในอำเภอบัวใหญ่เท่านั้นนะครับ สถานที่ฉีดโรงพยาบาลบัวใหญ่ ให้นำบัตรประจำตัวประชาชนมาติดต่อที่เต็นท์ได้ตั้งแต่ 8:30 น.ถึงเที่ยงนะครับ หรือเมื่อครบจำนวนที่กำหนด